สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องหนึ่งที่อาจฟังดูท้าทาย และไม่ค่อยมีใครกล้าพูดถึงอย่างตรงไปตรงมา นั่นคือเรื่องการงดเว้นการมีเพศสัมพันธ์ หลายคนเมื่อได้ยินหัวข้อนี้อาจรู้สึกสงสัย หรือแม้แต่คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะสังคมส่วนใหญ่ ปลูกฝังให้เราเชื่อว่าความสุข ความพึงพอใจ และความสมบูรณ์ของชีวิตนั้นขึ้นอยู่กับการตอบสนองต่อความต้องการทางกาย แต่ในความเป็นจริงตามหลักพระพุทธศาสนา ความสุขที่ได้จากการมีเพศสัมพันธ์ หรือการแสวงหาความพึงพอใจจากภายนอกนั้น เป็นเพียงความสุขที่สั้นและไม่ยั่งยืน เป็นเพียงภาพลวงตาที่ชวนให้เราหลงคิดว่านั่นคือความสุขแท้จริง ทั้งที่แท้จริงแล้ว ความสุขอันยั่งยืนไม่เคยอยู่ภายนอกเลย แต่มันอยู่ภายในใจของเรา การงดเว้นจึงไม่ใช่การสูญเสีย หรือถูกพรากไปจากสิ่งที่สำคัญ แต่กลับเป็นการเปิดประตูสู่การเปลี่ยนแปลงลึกซึ้ง เป็นการเรียนรู้ที่จะหันกลับมาเผชิญหน้ากับตัวเอง ทำความเข้าใจตัวเอง และค้นพบความสงบที่แท้จริงในจิตใจ การปฏิบัติพรหมจรรย์ หรือการรักษาศีลในเรื่องเพศในพุทธศาสนา ไม่ได้สอนให้เรากดข่มหรือบังคับตัวเองให้อดทนอย่างทรมาน แต่เป็นการฝึกฝนให้เรารู้จักการควบคุมจิตใจ ฝึกให้เรามีสติระลึกรู้ในความต้องการ และค่อยๆ เปลี่ยนความต้องการเหล่านั้นให้กลายเป็นพลังงานภายในที่ช่วยหล่อเลี้ยงการเติบโตทางจิตวิญญาณ เมื่อเราไม่ปล่อยให้ความต้องการภายนอกครอบงำ เราจะเริ่มเห็นความจริงของชีวิตอย่างชัดเจนมากขึ้น เราจะพบว่าเราสามารถใช้พลังและเวลาไปทำสิ่งที่มีคุณค่าได้มากกว่าการวิ่งตามความสุขชั่วคราว การงดเว้นจึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการควบคุมตนเอง เป็นเหมือนก้าวแรกของการเดินทางภายในที่ช่วยให้เราพัฒนาความแข็งแกร่งทางใจ เพิ่มพลังแห่งสติ และก้าวสู่ความเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น การฝึกฝนเพื่อควบคุมความปรารถนาและอารมณ์นั้น เป็นเรื่องที่หลายคนอาจมองว่าเป็นเรื่องยาก แต่แท้จริงแล้วมันคือหัวใจของการพัฒนาจิตใจตามหลักพระพุทธศาสนา เพราะการยับยั้งการมีเพศสัมพันธ์นั้น ไม่ใช่เพียงการหยุดพฤติกรรมภายนอก แต่เป็นการฝึกให้เราค่อยๆ ควบคุมสัญชาตญาณดิบที่อยู่ลึกในใจ และเมื่อเราสามารถควบคุมความปรารถนานี้ได้ ก็จะเกิดพลังที่ช่วยให้เราจัดการกับความปรารถนาอื่น ๆ ได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นความโลภ ความโกรธ ความหลง ซึ่งล้วนเป็นรากเหง้าของความทุกข์ทั้งสิ้น การยับยั้งความโกรธเป็น
ตัวอย่างที่ชัดเจน หากเราไม่สามารถควบคุมได้ มันจะระเบิดออกมาทำร้ายทั้งตนเองและคนรอบข้าง แต่หากเราฝึกฝนจนสามารถหยุดชะงัก และหายใจอย่างมีสติ ความโกรธนั้นก็จะค่อยๆสลายไป การงดเว้นเรื่องเพศจึงเป็นการปฏิบัติที่คล้ายกัน มันไม่ได้ทำให้เรากดข่มหรือปฏิเสธความเป็นมนุษย์ แต่กลับช่วยสร้างพื้นที่ว่างภายในจิตใจที่ทำให้เราได้เรียนรู้ตัวเองอย่างลึกซึ้งมากขึ้น เมื่อเราสามารถหันกลับมาสังเกตตัวเองได้อย่างแจ่มแจ้ง เราจะเริ่มมีสติในทุกการเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นการกิน การพูด การเดิน หรือการทำงาน ความละเอียดอ่อนนี้จะค่อยๆหล่อหลอมจิตใจให้มั่นคงและสงบ การงดเว้นจึงไม่ใช่การทรมานตนเอง หรือบำเพ็ญตบะแบบสุดโต่ง แต่เป็นกระบวนการของการเปลี่ยนแปลงภายใน ที่ทำให้เรามีพลังในการควบคุมชีวิตอย่างแท้จริง เมื่อฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ผู้ปฏิบัติจะค่อยๆสัมผัสได้ถึงพลังของการมีสติ พลังของความเข้าใจในธรรมชาติของความปรารถนา และพลังของความสงบที่เกิดจากการไม่ปล่อยให้ใจ ถูกชักพาไปตามแรงดึงดูดของอารมณ์ชั่ววูบ นี่คือจุดเริ่มต้นของการเข้าถึงปัญญาที่แท้จริง ที่ทำให้เรามองโลกและชีวิตด้วยสายตาที่แจ่มชัดมากขึ้น การงดเว้นและการฝึกควบคุมนี้จึงไม่ใช่ภาระ แต่เป็นการปลดปล่อย เป็นการพาตัวเองออกจากพันธนาการของความอยาก และค่อยๆก้าวเข้าสู่ความเป็นอิสระทางจิตวิญญาณ และเมื่อความปรารถนาไม่อาจครอบงำจิตใจได้อีกต่อไป ความสงบที่แท้จริงก็จะปรากฏขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ เป็นความสงบที่ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งภายนอก และมั่นคงอยู่ภายใน บางคนอาจรู้สึกกังวลว่าการงดเว้นเรื่องเพศจะทำให้ชีวิตขาดรสชาติและความสดใส แต่แท้จริงแล้วในพระพุทธศาสนา ความรักไม่เคยหายไปเพียงเพราะร่างกายถูกละทิ้ง หากแต่ความรักนั้นกลับได้รับการยกระดับขึ้น สู่ความผูกพันทางจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์และลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม ความรักในมุมมองของพระพุทธศาสนา ไม่ได้ผูกติดกับความปรารถนาทางกาย หรือการครอบครองกันและกัน แต่คือการมอบความเมตตา การเห็นอกเห็นใจ และความปรารถนาอย่างจริงใจให้ผู้อื่นได้พบกับความสุขและความสงบ ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ใกล้หรือไกล ความรักเช่นนี้ไม่ต้องการสิ่งตอบแทน ไม่ต้องการผลประโยชน์ และไม่หวังสิ่งใดกลับคืนมา
สุดท้ายแล้ว เมื่อเราสามารถก้าวข้ามการยึดติดในร่างกาย เราจะเริ่มเห็นคุณค่าที่แท้จริงของความสัมพันธ์ เราจะค้นพบว่าความรักที่เกิดจากใจที่บริสุทธิ์นั้น มั่นคงและยั่งยืนกว่า ความรักที่เกิดจากแรงดึงดูดของสัญชาตญาณ ความรักที่ปราศจากความยึดติดนั้น เป็นความรักที่สูงส่ง และเต็มไปด้วยพลังแห่งความกรุณา
ความรักเช่นนี้สามารถอยู่ได้อย่างยาวนาน โดยไม่หวั่นไหวตามกาลเวลา การเลือกที่จะงดเว้นเรื่องเพศ จึงไม่ได้หมายถึงการปิดกั้นหัวใจ แต่เป็นการเปิดพื้นที่ให้หัวใจได้เติบโตไปในอีกระดับหนึ่ง เป็นการปลดปล่อยพลังงานที่เคยใช้ไปกับความต้องการทางกาย ให้นำมาใช้ในการพัฒนาตนเอง ด้านอื่น ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ การทำงาน หรือการอุทิศตัวเพื่อสังคมและผู้อื่น พลังงานที่ถูกเปลี่ยนทิศทางนี้ทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความหมายและคุณค่ามากขึ้น ความรักในทางพุทธศาสนาจึงเป็นความรักที่มาจากความเข้าใจอย่างลึกซึ้งต่อธรรมชาติของมนุษย์ เป็นความรักที่ไม่ผูกพันกับการครอบครอง แต่ผูกพันกับการมอบและการแบ่งปัน เมื่อหัวใจไม่ถูกกักขังอยู่กับรูปกาย ความรักที่เกิดขึ้นย่อมอิสระ เบาสบาย และเต็มไปด้วยความจริงแท้ ความรักเช่นนี้ไม่เพียงเติมเต็มตัวเราเองเท่านั้น แต่ยังเป็นแสงสว่างที่ส่งต่อไปยังผู้คนรอบข้างได้อย่างไม่สิ้นสุด ความรักที่ปลอดจากการยึดติด จึงกลายเป็นสะพานที่เชื่อมโยงผู้คนเข้าหากันด้วยความปรารถนาดีอย่างแท้จริง และเมื่อความรักในรูปแบบนี้เกิดขึ้น มันจะไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลา ไม่ถูกครอบงำด้วยความปรารถนา และไม่เคยถูกทำลายด้วยความเปลี่ยนแปลงใด ๆ คุณผู้ชมทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวในคลิปนี้บ้างคะ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิป เพื่อแบ่งปันมุมมองและประสบการณ์ของคุณ เพราะทุกความคิดเห็นมีคุณค่าและช่วยให้เราได้เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ผู้ที่สามารถเลือกที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางกาย มักจะค้นพบอิสรภาพในแบบที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพราะพวกเขาไม่ถูกผูกมัดด้วยการตัดสินของสังคม ไม่ต้องแบกรับความคาดหวังของผู้อื่น และไม่ต้องพึ่งพาความสุขที่เกิดจากสิ่งภายนอก การงดเว้นเช่นนี้ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องละทิ้งทุกสิ่ง และบวชเป็นพระเท่านั้น แต่สามารถนำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันของผู้คนทั่วไปได้ อย่างกลมกลืน การใช้วิธีอย่างการทำสมาธิ การฝึกสติ หรือการเจริญเมตตา ล้วนช่วยส่งเสริมให้จิตใจ เต็มไปด้วยความกรุณา และความสงบอันแท้จริง พระพุทธเจ้าทรงสอนอย่างชัดเจนว่า ความทุกข์ทั้งปวง เกิดจากความยึดติด หากเรายึดติดกับความสุขทาง
กายเราจะต้องเผชิญกับความทุกข์เมื่อวันหนึ่งมันเลือนหายไป การพยายามเก็บรักษาสิ่งที่ไม่จีรัง ย่อมนำมาซึ่งความผิดหวังและความเจ็บปวด การเลิกเพศสัมพันธ์จึงเป็นเหมือนการก้าวแรกที่ช่วยให้เราเรียนรู้การปล่อยวางความยึดติดนี้ มันไม่ใช่การบังคับกดข่มแต่เป็นการค่อยๆ ปล่อยให้ใจเป็นอิสระจากพันธนาการ เมื่อใจไม่ถูกดึงไปตามแรงปรารถนาของร่างกาย ความเบาสบายและอิสระภายในจะค่อยๆ ปรากฏขึ้น การงดเว้นจึงไม่ใช่การพรากเอาความสุขออกไป แต่กลับทำให้เราได้สัมผัสกับความสุขที่ลึกซึ้งกว่า เป็นความสุขที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวไปตามการเปลี่ยนแปลงของกาลเวลา ความสุขเช่นนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการได้ครอบครอง แต่เกิดจากการเข้าใจธรรมชาติของชีวิต และการอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มเปี่ยม อิสรภาพภายในนี้ทำให้ผู้ปฏิบัติสามารถมองโลกด้วยสายตาที่สงบและชัดเจนมากขึ้น มันช่วยลดความทุกข์ที่เกิดจากความเปรียบเทียบ การแข่งขัน หรือความไม่สมหวังในชีวิต เมื่อความยึดติดค่อยๆ ถูกปล่อยวาง เราจะเริ่มสัมผัสได้ถึงความจริงแท้ของธรรมชาติ ว่าไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงและเสื่อมสลาย การเลิกเพศจึงเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้จิตใจแข็งแกร่งและมั่นคงขึ้น เป็นการฝึกที่พาเราไปสู่ความสงบที่แท้จริง และเป็นจุดเริ่มต้นของการอยู่ร่วมกับผู้อื่น ด้วยหัวใจที่อ่อนโยนและเข้าใจในความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง เมื่อหัวใจเป็นอิสระ ความสุขที่ยั่งยืนก็ย่อมปรากฏขึ้นโดยไม่ต้องไขว่คว้าจากสิ่งใดภายนอก งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์หลายชิ้นได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า การงดเว้นเพศสัมพันธ์ สามารถสร้างประโยชน์ต่อร่างกายและจิตใจได้อย่างลึกซึ้ง ผู้ที่เลือกปฏิบัติวิธีนี้มักพบว่าร่างกายมีความสมดุลของฮอร์โมนมากขึ้น ร่างกายมีโอกาสได้ฟื้นฟูและสะสมพลังงานที่เคยถูกใช้ไปกับการตอบสนองต่อสัญชาตญาณทางเพศทำให้มีกำลังและความสดชื่นเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้ยังลดความเสี่ยงต่อการติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของสังคมยุคปัจจุบัน การงดเว้นจึงกลายเป็นโอกาสที่ทำให้ผู้คนหันมาใส่ใจสุขภาพโดยรวม ทั้งการรับประทานอาหารที่เหมาะสม การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และการพักผ่อนที่เพียงพอ สุขภาพที่แท้จริงตามแนวทางนี้ไม่ได้จำกัดเพียงแค่สุขภาพกายที่แข็งแรงเท่านั้น แต่ยังหมายรวมถึงการสร้างสมดุลของทั้งร่างกาย จิตใจและจิตวิญญาณ
เมื่อผู้ปฏิบัติสามารถควบคุมความปรารถนาได้ จิตใจก็จะปลอดโปร่งมากขึ้น ทำให้เกิดความแจ่มใสในสติปัญญา สามารถคิดและตัดสินใจได้อย่างชัดเจน ไม่ถูกครอบงำด้วยอารมณ์ชั่ววูบ การเลิกเพศจึงไม่ใช่เพียงการดูแลสุขภาพกาย แต่ยังเป็นการดูแลสุขภาพจิตในเวลาเดียวกัน จิตใจที่สงบปราศจากความฟุ้งซ่านจากแรงขับทางเพศ สามารถเข้าถึงความสว่างไสวภายใน เป็นจิตใจที่ผ่อนคลาย และพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงของชีวิตโดยไม่หวั่นไหว ผู้ที่ปฏิบัติจึงมีโอกาสเข้าถึงสภาวะแห่งความสงบสุขได้ง่ายขึ้น ความสงบนี้ไม่ใช่เพียงการปราศจากความทุกข์ แต่ยังเป็นพลังที่ช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็งจากภายใน และทำให้ชีวิตมีคุณภาพสูงขึ้นทั้งด้านสุขภาพกายและจิตใจ
เมื่อวิทยาศาสตร์และพระพุทธศาสนาสอดประสานกัน เราจะเห็นได้ว่าการเลิกเพศสัมพันธ์ไม่ใช่เพียงแนวทางแห่งศีลธรรม แต่ยังเป็นแนวทางแห่งสุขภาพที่แท้จริง เป็นวิธีการดูแลชีวิตในมิติที่ลึกซึ้ง ครอบคลุมทั้งร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณ และนี่คือประตูสู่ความสุขที่มั่นคงและยั่งยืน ผู้ที่เลือกงดเว้นจากการมีเพศสัมพันธ์ มักจะค่อยๆสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงภายในตัวเองอย่างละเอียดอ่อน พวกเขาจะตระหนักว่า ตนเองมีความเข้มแข็งมากขึ้นในด้านการควบคุมความปรารถนา และเริ่มเห็นคุณค่าของการละทิ้งความยึดติดทีละเล็กทีละน้อย ความสามารถเช่นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นทันที แต่เป็นผลลัพธ์ของการฝึกฝนจิตใจอย่างต่อเนื่องและอ่อนโยน การงดเว้นไม่ได้หมายความว่ากำลังพยายามหลีกหนีจากชีวิตจริง แต่เป็นทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยให้ชีวิตมีความสงบสุขมากขึ้น เป็นการจัดระเบียบพลังงานภายในให้นำมาใช้กับสิ่งที่สร้างสรรค์และมีคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ การทำงาน หรือการพัฒนาตนเองในด้านอื่นๆ การเลือกเส้นทางนี้จึงเป็นเหมือนการดูแลตนเองในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ผู้ที่ปฏิบัติจะพบว่าจิตใจเริ่มโปร่งใสขึ้น มีความสามารถในการสังเกตและรับรู้ความคิดความรู้สึกของตนเองได้อย่างชัดเจนขึ้น สิ่งนี้ทำให้พวกเขาเข้าใจตนเองมากขึ้นเดิม และค่อยๆก้าวเข้าสู่ภาวะของวุฒิภาวะทางจิตวิญญาณ ซึ่งสะท้อนออกมาเป็นความสุขที่สงบและมั่นคง การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่การกดข่ม แต่เป็นการบ่มเพาะจิตวิญญาณด้วยความเมตตาและความเข้าใจต่อธรรมชาติของชีวิต มันคือการให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้ตนเองอย่างแท้จริง และค่อยๆพัฒนาจนเข้าถึงสภาวะที่มั่นคงในปัญญาและความสงบ การงดเว้นเพศจึงกลายเป็นเส้นทางแห่งการพัฒนาภายใน ที่นำพาไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืน และการค้นพบคุณค่าของชีวิตในระดับที่ลึกที่สุด ถ้าคุณมีความคิดหรือ
ประสบการณ์ที่อยากแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่าลังเลที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ความเห็นของคุณมีความหมาย และช่วยทำให้บทสนทนาน่าสนใจยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเราหยุดใช้พลังงานจำนวนมากไปกับเรื่องเพศ เราจะพบว่าพลังงานเหล่านั้นสามารถถูกเปลี่ยนไปใช้ในสิ่งที่มีคุณค่าและสร้างสรรค์มากกว่า ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเล่าเรียน การค้นคว้าหาความรู้ใหม่ๆ หรือการสร้างสรรค์ผลงานที่เกิดจากแรงบันดาลใจภายใน สิ่งเหล่านี้ทำให้จิตใจได้รับการหล่อเลี้ยง และก่อให้เกิดความสุขที่ยั่งยืนกว่า ความสุขชั่วคราวจากร่างกายในขณะเดียวกัน เรายังมีเวลาและพลังงานเหลือเฟือ ที่จะทุ่มเทให้กับครอบครัว เพื่อนฝูง และสังคม
ความสัมพันธ์ที่เกิดจากความเข้าใจ และการแบ่งปันโดยไม่หวังผลตอบแทน จะช่วยให้หัวใจอ่อนโยนและอบอุ่นขึ้น อีกทั้งยังช่วยสร้างความผูกพันที่มั่นคงและจริงใจ มากกว่าความสัมพันธ์ที่ผูกติดกับความต้องการทางกาย การฝึกสมาธิ การเจริญสติ และการพัฒนาจิตวิญญาณ ก็เป็นอีกหนทางหนึ่งที่เติมเต็มชีวิต เพราะสิ่งเหล่านี้ช่วยให้เรารู้จักตนเองมากขึ้น สังเกตความคิดและอารมณ์ได้อย่างลึกซึ้ง และค่อยๆก้าวเข้าสู่ความสงบและความมั่นคงภายใน นี่คือแหล่งกำเนิดของความสุขที่แท้จริง ซึ่งไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่นหรือสถานการณ์ภายนอก แม้ว่าช่วงแรกของการงดเว้น อาจเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่เมื่อเวลาผ่านไป ผู้ปฏิบัติจะเริ่มสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งทางใจที่เพิ่มขึ้น สมองปลอดโปร่งมากขึ้น และชีวิตเต็มไปด้วยพลังสร้างสรรค์ พวกเขาจะมองเห็นคุณค่าของตนเองในฐานะมนุษย์ที่สมบูรณ์ ไม่ใช่เพียงเครื่องมือของความต้องการ แต่เป็นผู้ที่มีคุณค่าจริงแท้ และสามารถสร้างความสุขได้จากภายในอย่างไม่สิ้นสุด ในสังคมสมัยใหม่ เรื่องเพศมักถูกให้ความสำคัญเกินควร หลายคนจึงเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิตประจำวัน แต่หากเราหยุดและสำรวจอย่างลึกซึ้ง จะพบว่ายังมีสิ่งที่สำคัญและมีคุณค่ามากมาย เช่น ความรักในครอบครัว มิตรภาพที่แท้จริง สุขภาพที่แข็งแรง และความสำเร็จในการทำงาน การงดเว้นจากเรื่องเพศช่วยเปิดโอกาสให้เราเห็นคุณค่าที่แท้จริงเหล่านี้ และให้ความสำคัญกับสิ่งที่ยั่งยืนมากกว่าแค่ความสุขชั่วคราวจากร่างกาย
เมื่อมุมมองต่อชีวิตเปลี่ยนไป เราจะเริ่มตระหนักถึงสิ่งที่สำคัญจริงๆ และปรับวิธีคิดในการดำเนินชีวิต ให้สอดคล้องกับค่านิยมที่สร้างสรรค์และยั่งยืน ผู้ที่เลือกเส้นทางนี้ไม่ได้สูญเสียอะไรไป แต่กลับได้รับประสบการณ์ทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้ง และเป็นอิสระจากความยึดติดทางโลกภายนอก การงดเว้นทำให้เรามีเวลามากขึ้นในการพัฒนาตนเอง ทำความเข้าใจชีวิต และฝึกฝนจิตใจให้เข้มแข็ง ผู้ที่ปฏิบัติจะพบว่าตนเองมีความสุขจากความสงบภายใน มากกว่าการแสวงหาความสุขจากสิ่งภายนอก ความสุขที่เกิดขึ้นเป็นความสุขที่ยั่งยืน ไม่ต้องขึ้นอยู่กับการตอบสนองหรือการยอมรับจากผู้อื่น นี่คือการเดินทางที่แม้เต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ทุกก้าวที่เดินไปล้วนมีความหมายและคุณค่า
เมื่อเราหยุดยึดติดกับค่านิยมทางสังคมที่เน้นเรื่องเพศ เราจะสามารถมองชีวิตในมุมใหม่ เห็นคุณค่าของตนเองและผู้อื่นได้ชัดเจนขึ้น เป็นโอกาสในการก้าวไปสู่การพัฒนาในเชิงบวก เข้าใจความไม่เที่ยงของชีวิต และค้นพบความสุขที่แท้จริงจากภายในอย่างแท้จริง การงดเว้นจากการมีเพศสัมพันธ์ เป็นการฝึกฝนที่ท้าทายแต่เต็มไปด้วยคุณค่า เพราะมันไม่ใช่การปฏิเสธความสุข แต่เป็นการเลือกใช้ชีวิตอย่างมีสติและมีความหมายมากขึ้น ผู้ที่ปฏิบัติจะเริ่มตระหนักว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้มาจากความต้องการทางร่างกาย แต่เกิดจากการเข้าใจตนเอง และการเชื่อมโยงกับสิ่งที่มีคุณค่าจริงในชีวิต การฝึกฝนนี้ทำให้เรามีโอกาสได้ใช้เวลาที่มีอย่างคุ้มค่าในการเรียนรู้ พัฒนาตนเอง และสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับผู้อื่น การละทิ้งความยึดติดในเรื่องเพศ ช่วยให้จิตใจโปร่งใส มองเห็นสิ่งต่างๆอย่างชัดเจน และไม่ถูกความปรารถนาภายนอกครอบงำ ความสงบที่เกิดขึ้นจากภายในนำมาซึ่งความสุขที่มั่นคงและยั่งยืน ผู้ที่ฝึกฝนจะสามารถจัดการอารมณ์ ความโกรธ ความอยาก หรือความกังวลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ชีวิตประจำวันเต็มไปด้วยความสงบและความชัดเจน การงดเว้นยังช่วยเปิดพื้นที่ให้เราได้เชื่อมต่อกับศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายในตนเอง เห็นคุณค่าของตนเองในฐานะมนุษย์ที่มีความสามารถและคุณค่าแท้จริง ทำให้เกิดความมั่นใจในตนเอง และแรงบันดาลใจในการสร้างสิ่งดีๆให้กับตนเองและผู้อื่น การฝึกฝนนี้เป็นเส้นทางสู่การเติบโตทางจิตวิญญาณ เป็นการเรียนรู้การปล่อยวาง ความเข้าใจธรรมชาติของความต้องการ และการอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ สิ่งเหล่านี้นำมาซึ่งความสุข และ
ความสงบที่ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก แต่เกิดจากความแข็งแกร่งภายในใจ และการเชื่อมต่อกับคุณค่าที่แท้จริงในชีวิต การงดเว้นจึงเป็นการเปิดประตูสู่ความเป็นอิสระทางใจ และการค้นพบความหมายที่ลึกซึ้งของการมีชีวิต การงดเว้นจากการมีเพศสัมพันธ์ ไม่ใช่คำตอบเดียวของความสุข แต่เป็นเส้นทางหนึ่งที่เปิดโอกาสให้ผู้ที่ต้องการค้นหาความสงบภายในและความสมดุลในชีวิต ได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่อย่างลึกซึ้ง ผู้ที่เลือกเส้นทางนี้ต้องมีความเข้าใจและมุมมองที่ถูกต้องในการปฏิบัติ ไม่ใช่การบังคับตัวเองหรือทำด้วยความกลัว แต่เป็นการเลือกด้วยความเมตตาต่อตนเอง และความปรารถนาดีต่อชีวิตของตน การเลิกเพศสัมพันธ์ เป็นการฝึกฝนการควบคุมตนเองอย่างต่อเนื่องทำให้สามารถเฝ้าสังเกตความคิด อารมณ์ และความปรารถนาต่างๆ ได้ชัดเจนมากขึ้น ความสามารถในการละวางความยึดติดทำให้จิตใจโปร่งใส มองชีวิตและสิ่งต่างๆ รอบตัวอย่างชัดเจน และไม่ถูกแรงดึงดูดของความต้องการทางกาย หรือสิ่งเร้าภายนอกครอบงำ ผู้ที่ฝึกฝนจะพบว่าตนเองสามารถใช้เวลาและพลังงานไปกับการพัฒนาตนเอง การเรียนรู้สิ่งใหม่ การสร้างสรรค์ผลงาน การดูแลครอบครัว และการมีส่วนร่วมในสังคมได้อย่างเต็มที่ การละทิ้งความต้องการชั่วคราวนี้ยังช่วยให้เห็นคุณค่าของความสัมพันธ์ที่แท้จริง ความรักที่ไม่ผูกติดกับร่างกาย หรือความสุขที่เกิดจากความสงบภายในจิตใจ ทุกก้าวในการฝึกฝนเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตทางจิตวิญญาณทำให้เกิดความเข้าใจตนเองลึกซึ้งขึ้น และค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายใน เส้นทางนี้เต็มไปด้วยความท้าทายและอุปสรรคที่ต้องการความเพียรและความอดทน แต่เมื่อก้าวผ่านเราจะสัมผัสได้ถึงความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ไม่ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอก และไม่ถูกจำกัดด้วยความคาดหวังของสังคม เป็นความสุขที่เกิดจากความแข็งแรงภายใน และความเข้าใจชีวิตอย่างแท้จริง การเลิกเพศสัมพันธ์ยังเป็นการเปิดประตูสู่ความสมดุลทั้งกาย ใจ และจิตวิญญาณทำให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างเต็มที่ มีสติ มีปัญญา และมีความสุขในทุกช่วงเวลาที่ผ่านไป
เส้นทางนี้ ช่วยให้คนพบความหมายที่แท้จริงของชีวิต และเปิดพื้นที่ให้เราได้สร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และเป็นอิสระจากความยึดติด การฝึกฝนนี้ไม่ใช่การหลีกหนีหรือปฏิเสธชีวิต แต่เป็นการเลือกที่จะมีชีวิตอย่างมีคุณค่า และเต็มไปด้วยความหมาย การงดเว้นเป็นเครื่องมือหนึ่งในการเข้าถึงความสงบภายใน และความสุขที่ยั่งยืน ทำให้สามารถค้นพบศักยภาพ และความสามารถของตนเองอย่างแท้จริง เป็นการเดินทางที่เปิดกว้างสู่อิสรภาพ ความสงบ และความสมบูรณ์ของทั้งจิตใจและจิตวิญญาณในทุกแง่มุมของชีวิต เส้นทางของการงดเว้นจากการมีเพศสัมพันธ์ ไม่เพียงแต่เป็นการฝึกฝนทางร่างกายและจิตใจเท่านั้น
แต่ยังเป็นการเปิดประตูสู่การเข้าใจชีวิตในมิติที่ลึกซึ้งขึ้น ผู้ที่ปฏิบัติจะเริ่มตระหนักถึงคุณค่าของตนเอง การเชื่อมโยงกับผู้อื่นอย่างแท้จริง และการมองเห็นความสุขที่เกิดจากภายในใจ ไม่ต้องพึ่งพาความสุขชั่วคราวจากสิ่งภายนอก การเลือกเดินเส้นทางนี้ ช่วยให้ชีวิตมีความสงบ มีสติ และสามารถจัดการกับความปรารถนา ความโกรธ หรือความอยากต่างๆ ได้อย่างชัดเจน ทำให้เกิดความเข้มแข็งทางจิตวิญญาณ และความสมดุลที่แท้จริง สิ่งที่เราได้พูดถึงในวิดีโอนี้ คือ การเลิกเพศสัมพันธ์เป็นทั้งการฝึกฝนเพื่อควบคุมความปรารถนา การสร้างความสุขจากภายใน การค้นพบศักยภาพของตนเอง การมองความรักในมุมมองใหม่ และการพัฒนาตนเองทั้งทางร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณ การงดเว้นช่วยให้เราได้ใช้เวลาและพลังงานไปกับสิ่งที่มีคุณค่าในชีวิต เช่น การเรียนรู้ การทำงาน การสร้างสรรค์ และการดูแลผู้อื่น สิ่งเหล่านี้นำมาซึ่งความสุขที่ยั่งยืน และการเข้าใจชีวิตอย่างแท้จริง เราขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมเดินทางไปกับเราในวิดีโอนี้ หากท่านชื่นชอบสิ่งที่ได้ฟัง อย่าลืมกดไลค์และสมัครสมาชิกช่องของเรา เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่จะมาถึง และขอให้ทุกท่านได้พบกับความสงบ ความสุข และแรงบันดาลใจจากการเรียนรู้ และการปฏิบัติตามแนวทางที่เราได้นำเสนอไว้ในวันนี้ พบกันอีกครั้งในวิดีโอถัดไป เพื่อร่วมค้นหาความหมาย และคุณค่าของชีวิตที่แท้จริงต่อไป